จะได้นำประกอบพิธี ทางพระพุทธศาสนา กล่าว อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนม เชิญคุณโยมว่าตาม ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เอถิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ ตะปนะ คิริสเมง ปัปพะเต มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธอุรัง คทาตุง ศิรสานามามิ สุวรรณ รัชตัง รัตนัง ปณีตังพุทธอุรัง พระเจติยัง อหังวันทามิ สัพพทา นี่คือคำกล่าวคำไหว้เจดีย์พระธาตุพนมแต่เป็นภาษาบาลีหรือเป็นภาษามคธต่อไปก็จะแปลเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับประวัติพระธาตุพนมโดยย่อให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเพื่อขอศีลขอพรในวันนี้ได้ทราบเมื่อกี้ในไหว้พระธาตุพนมก็ไหว้จากฐานพระธาตุพนมถึงยอดพระธาตุพนมพระธาตุพนมสูง57เมตรประดับด้วยเพชรก็200เมตรฉัตรทองคำเป็นฉัตร5ชั้นอยู่บนยอดเจดีย์พระธาตุพนมนั้นหนัก16กิโลกรัมเป็นธาตุที่บรรจุกระดูกส่วนพระอุระหรือกระดูกส่วนหัวอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีพระมหากัสสปะเถระพร้อมพระอรหันต์500องค์นำมาประดิษฐานไว้ตามตำนานพระอุรังคธาตุหรืออุรังคนิทานได้กล่าวไว้ว่าได้นำมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 8แล้วก็มีงานนมัสการพระธาตุพนมทุกปีขึ้น8ค่ำเดือน3ทุกปีแต่ว่าวันที่ก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละปีถ้าขึ้น8ค่ำเดือน3นั่นคืองานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนม9วัน9คืน ต่อไปว่าตามข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง โพนสเมก บูรพาจารย์วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญพรบอกชื่อด้วยจ้า มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมได้มีศรัทธานำพระห่มพระธาตุมาประกอบพิธีเพื่อห่มเจดีย์พระธาตุพนมได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจึงถือโอกาส บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย
ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆก็อย่าได้มาก้ำกาย
ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้ ต้นไป
ยัคเคพันเต
พระเพพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวัฏถัง
สัปปริวารัง
สัพพะริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนทายะ
ปูชนะทายะ
สังคัสสะ
สังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อายัง
อายัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถนะ
วัฏเถนะ
พุทธัสสะบูชา
พุทธัสสะบูชา
อัมหากันเจวะ
มหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตา
อาทินันจะ
อาเทนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยชนา
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังฆ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งผ้าผืนนี้
ซึ่งผ้าผืน
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอน้อมถวาย แก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชา
ขอการบูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
อิมานิ
อิมา
มายังพันเต
มะยังพันเต
ไทยธรรมมานิ
มะยัง
สัปปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ไทยธรรมมานิ
ไทยธรรมานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีฆรตัง
อัมหากังทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าว
ได้น้อมนำมาแล้วซึ่งเครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
พร้อมจตุปัจจัยขอน้อมถวาย
พร้อมจตุปัจจัย ขอน้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
แก่พระ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุขความเจริญ
ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง
วันมงคล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาส
เจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอพร
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าวนามไปแล้ว
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
ความเจ ริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
การประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญย
อายุมั่นขวัญยืน
ืนเจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ
ข้าพเจ้า ขอ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และใน มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดา
ที่ล่วงลับไปแล้ว เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษาตัว
ข้าพเจ้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ข้าพเจ้า ตลอด เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปท่านนี้ก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยนะจ๊ะ ส่งคุณโยมไหว้พระ ห ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ถ้าหากท่านที่กล่าวนาม
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบ
ขอเดชอำนาจ
ขอเดช
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลโลก
โลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
หูแก้วตา
มีฤทธาศักดาเดช
ฤทธาศักดา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
ที่เฝ้ารักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าว
ทานกุศล
ทานกุศล
ไปบอกข่าว
ไปบอก
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้ว
ได้รับทราบและมารับอนุโมทนา
ได้รับทราบ และมารับ
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ซึ่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้อุทิศให้
ได้อุทิศให้
ในขณะนี้
ในขณะ
หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบาก
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่ง
สัพเพสัตตา
ตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้ง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็น
เกิดแก่เจ็บตาย
เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา
อ้าง
บุญกุศล ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ใน อดีตที่ผ่านมา
ในอดีตที่ผ่านมาและกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้
ในขณะ
มีถวายพระองค์พระธาตุเครื่องไทยธรรม
ถวาย เครื่องไทย
ถวายจตุปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
บูรณปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนม
บูรณ พระธาตุพนม
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่า
ค่าภัตตาหารเช้าเพล
ค่าภัตตาหาร
ชำระหนี้สงฆ์
ที่สงฆ์
และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลายมีศรัทธาจะนำพระองค์พระธาตุที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วเวียนประทักษิณรอบเจดีย์พระธาตุพนม3 รอบเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วจงหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็ญเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปี เพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววัน จะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด เดี๋ยวพระครูจะเสกพระ คัจฉามิ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกตเยตตระโก ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนมเป็นสักขีพยานในการทำคุณงามความดีมีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าวาดพระธาตุพนมได้นำประกอบพิธีถวายพระห่มพระธาตุเครื่องไทยธรรมได้เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักรกับวัฒนสูตรเฉลิมฉลองศรัทธาญาติโยมในวันนี้ไม่ติดไม่ขาด กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว สบายใจจังเลยได้บริการประชาชนเนี่ย จ้ามาถวายพระองค์พระธาตุถวายปัจจัย เชิญ ช่วยท่านด้วย ดูแลท่านด้วยมา สาธุ ได้ พระองค์พระธาตุยกช่วยท่านด้วย มานะ มา ดีใจไหม ดีใจเอาไปสามสอ สอสูงสอสวยสอศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุพนมเรานี่แหละ เดี๋ยวเราทำที่เดิมนะกรวดน้ำนะเรากรวดน้ำนะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจตุสเปปเรตุสังกัปปาจันโทปนราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธารธาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเพหิยาติปิสาธารธาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเพหิยาติปิสาธารธาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเพหิยาติปิพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวสังโฆมัคคปรโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสมานุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาศสันตุสัพพทาเอเตสัญญานุภาเวนัสสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาศสันตุสัพพทาอายุโตปลโทธีรวันนโตปฏิภาณโตสุขาสตาตาเมทาวิสุขังโสอธิกจติอายุตัตวาพลังวันนังสุขันจปฏิภาณโตทิกายุยัสสวะโหติยถายตุปปัญจติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุขีภวันตุเต เดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด เดินรอบพระธาตุพนมไหวไหม
น้ำหนังชม
เชิญ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา วาคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิโยหิติสวะคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิโยหิติสวะคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสาอุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ โลกัสสาติ โยมผู้ชายทำหน้าที่ให้หน่อย โยมผู้ชายทำหน้าที่ห่มผ้าให้หน่อย ชยชยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวะชยชยมเหสุรังคาโรหเรนทเทวะชยพรหมาสุรโคชยนาโคเวรุณาโคเวโรปะโส
รอบเดียวเนาะ ผมว่าน่าจะเหลือนะครับเพราะว่า
อันนี้บูชาจากวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็น่าจะโอเค บูชาผืนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
พอดี พยาบาลเขาสั่ง ของ
ก็พอดีมาไหว้หลวงปู่ศิลาบอกใกล้แล้วก็เลย
อ๋อ
ย้อนไป ตรงเขาวงกาฬสินธุ์น่ะอีกประมาณ 100 กว่าโล
เทวคณาสุปันนคณานาคณา
ถ้าขับรถก็ชั่วโมงกว่า
ยาปคณาสัพพคณามเหสโนชยันโต
เช้าท่านออก
โพธิยามโมเลสกายานังอติวัตโนเอวังตวังเวชโยโหหิจยสุชยมังคะเลอภ โมตพระพนมกราบพระโมสามจบเสร็จแล้วก็ว่าตามนะนะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเต เจติยัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อัญเชิญเพื่อให้รับรู้ในการประกอบพิธี ถวายพระห่มพระธาตุในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำพระห่มพระธาตุเวียนประทักษิณ รอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบได้ห่มผ้าเจดีย์พระธาตุพนมเสริมบุญเสริมบารมีเป็นสิริมงคลในวันนี้การห่มผ้าเจดีย์พระธาตุพนมเสร็จสิ้นแล้วในขณะ ประกอบพิธีอยู่นั้น บางครั้งบางทีข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ปุถุชน อาจจะประมาทพลั้งพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนา และหาเจตนามิได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สมปรารถนาที่มนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีในเร็ววันจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ถ่ายภาพ